หมายค้นของศาลจังหวัดพัทยานะ
ครับครับ
ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันนี้คือ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ร้องพันตำรวจโทชัยพัฒน์เชื้อสายคือผมนะครับ
ครับ
ตำแหน่งสารวัตรกองการสี่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองกองบัญชาการตำรวจ สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหมายถึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ครับ
ด้วยศาลเห็นมีเหตุสมควรให้ค้น
ครับ
สถานที่และบริเวณห้อง สี่ศูนย์สาม เอ
ครับ
คือคือห้องนี้นะ
ห้องนี้
ครับตึก A ชั้นสี่ ดุสิตแกรนด์ปาร์ค ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกนะ
ถูกครับ
แกรนด์ปาร์คสอง
สอง ใช่ครับ
หมู่สิบสองซอยเทพประสิทธิ์สิบเจ็ดตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชล
ครับ
ชลบุรีเพื่อ
ใช่ครับ
เหตุแห่งการขอหมายค้นมาเพื่อพบและยึดคอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์ข้อมูลคอมพิวเตอร์อุปกรณ์เก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์สื่ออิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์ อุปกรณ์สื่อสารการเข้าถึงข้อมูลเก็บข้อมูล ในอุปกรณ์โทรศัพท์ ในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์เคลื่อนที่และบัญชีสื่อออนไลน์ เพื่อพบและตรวจ สอบและยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด
ครับ
เพื่อพบเอกสารการทำธุรกรรมการเงินและพยานหลักฐานทุกชนิดที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับ
อืม
เครือข่ายเว็บพนันออนไลน์นะครับ
ครับ
หรือเพื่อพบสิ่งซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องพิจารณา แล้วก็เพื่อพบสิ่งที่มีไว้ เป็นความผิดหรือได้มาโดยการกระทำความผิดหรือได้ใช้หรือตั้งใจใช้
ครับ
ในการกระทำความผิดนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงออกหมายค้นนี้ ตามหมายเนี่ยของศาลจังหวัดพัทยา
ครับ
ให้เจ้าหน้าที่ประกอบด้วยพันตำรวจโทชัยกฤษกนาครับ แล้วก็ กระผมพันตำรวจโทชัยพัฒน์เชื้อสายพร้อมพวกเข้าทำการตรวจค้นห้องนี้ได้ ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ นะครับ
ครับ
ตรวจสอบถูกต้องนะ
ถูกครับ
โอเคครับผม
รับทราบหมายแล้วนะโอเค
ครับ
อ่ะน้องไปนั่งที่โต๊ะตัวเอง นายถามสัมภาษณ์อะไรว่ากัน ที่จะเติมละ
อืม มา เอ่อจุดนี้ของเราทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับ
การตลาดครับ
การ ทำการตลาด
ใช่ครับ
ของของเว็บอะไรนะ
เอ่อฟ้าครับ
ฟาสฟาส
ฟ้ายี่สิบสี่
ฟาสยี่สิบสี่เฮดนะ เออทำมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือน
สองสามเดือน
มีหน้าที่อื่นอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
อืม
มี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 ตัดคลิปครับมีตัดคลิป
ไหนไหนไหนเลยเออ
ดูให้หน่อย
ตัดคลิปด้วย
ตัดคลิปจากเป็น เนี่ยครับ
อืม
เปิดเลยเปิด
เปิดเปิดเปิด
เต็มหน้าจอ
อันนี้ใช่ไหม
อาชี้หน่อยเนี่ยที่ตัดเยอะ อ่าเนี่ยฉากอื่นหน่อยสิ
แต่เปิดเปิดเปิดเว็บไซต์ดิเปิดเว็บไซต์ที่ที่เราทำการตลาด
จบเรียนจบอะไรมาเนี่ยทำกราฟิก
ผมไม่ได้ทำกราฟิกทำการตลาด
ทำการตลาด
อันนี้เว็บนี้ใช่ไหมที่เราทำการตลาดให้เขา
ชี้หน่อย
ชี้ที่
ฟาดยี่สิบสี่นะ
มายี่สิบสี่
โอเค
ครับผม
มา
ทำหน้าที่อะไรเอ่ย
กราฟิก
เป็นกราฟิก
ครับผม
ทำอะไรบ้างกราฟิก
ก็ทำรูป
โลโก้แบนเนอร์
แบนเนอร์รายละเอียด
ก็คือเพื่อโฆษณาใช่ไหมเอาไปใช้โฆษณาเว็บ
ครับเหมือนใช้
เว็บอะไร
ฟาส
มายี่สิบสี่
ใช่ครับ
คนเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ
เป็นแอดมินด้วยป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ ทำกราฟิกอย่างเดียวพี่แล้วก็ คอยแบบเหมือนแบบสื่อโฆษณาอย่างเงี้ยครับพี่
ได้เงินเดือนเท่าไหร่
เดือนละก็หมื่นห้าถึงสองหมื่นครับแล้วแต่บางทีก็
มีส่วนแบ่งด้วยไหม
ไม่ครับส่วนมากจะเป็นโบนัสครับ
อ๋อมีโบนัสให้
ใช่ครับ
ทำมานานยัง
ประมาณสองเดือนเข้าเดือนที่สามครับ
เคยทำเว็บอื่นมาก่อนไหมหรือว่าไง
ก็เหมือนเหมือนรับงานแบบทำกราฟิกมาก่อนเนี่ยครับเพราะว่าถนัดด้านทำกราฟิกเนี่ยครับ
อืม
เดือนสองเดือนได้แล้ว
ซื้อมาจากไหนซื้อมาจากไหน
ซื้อในกลุ่มประมาณสองสองหมื่นถึงสามหมื่นบาท
กลุ่ม
อุ๊ย
เฟซบุ๊กกลุ่ม
ใช่ครับใช่ครับ
สองถึงสามหมื่น
สองประมาณสองหมื่นครับพี่ประมาณสองหมื่นกว่า
แล้วกระบอกเนี้ยซื้อยังไง
อันนี้ผม ซื้อในกลุ่มเหมือนกันครับ เหมือนกันเลยที่เดียวกัน
ราคาของเรา
กลุ่มเดียวกัน
หมื่นหมื่นห้าครับ
โอนไหมโอนไหมตอนซื้อ โอนเข้าไปแล้วต้องมีบัญชีโอน
ครับ
เขาส่งทางไหนพัสดุอะ
ใช่ครับพี่
ยังอยู่ไหมกลุ่มเนี่ยกลุ่มนั้นน่ะยังอยู่ใช่ไหม
ผมว่าเป็น
ปิดไปแล้ว
เป็นเฟซผมเหมือนเขาจะปิดไปแล้วครับ เพราะเหมือนเขาโดนอะไรสักอย่างครับครับพี่
โอเค
อ่ะ